เปิดขั้นตอนประชาชนทั่วไปนะครับ ฉีดวัคซีนโควิด-19 ไม่ต้องขอรอหมอติดต่อไปนัดเองนะฮะสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะฮะก่อนที่เราจะไปทุบข่าวเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ To get so good ขอบคุณมากครับผม เมื่อวันที่ 1 มีนาคมนะฮะนายแพทย์โสภณ เมฆธน ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการอำนวยการบริหารจัดการวัคซีนโควิด-19 กล่าวถึงการบริหารจัดการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ระยะแรกที่วัคซีนยังมีจำนวนจำกัด จึงต้องเร่งฉีดในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงคือ บุคลากรสาธารณสุขนั่นเอง เจ้าหน้าที่ที่มีโอกาสสัมผัสผู้ติดเชื้อเพื่อรักษาระบบสาธารณสุขนะครับ ส่วนในประชาชนที่มีความเสี่ยงสูงให้รอลงมานะฮะให้ลองลงมา แพทย์จะเป็นคนพิจารณาผู้ป่วยในการดูแลของโรงพยาบาล ว่าใครควรได้รับวัคซีน หลังจากนั้นจะมีการติดต่อไปเพื่อสอบถามความสมัครใจในการฉีดอีกครั้งนะฮะ ซึ่งนายแพทย์โสภณก็กล่าวย้ำอีกว่า หลังจากนั้นผู้ที่ตอบรับการฉีดก็ให้เข้ามารับวัคซีนตามนัดในโรงพยาบาล โดยวัคซีนซิโนแวคนะฮะ จะนัดฉีดเข็มที่ 2 ห่างออกไปอีก 21 วัน หรือ 3 สัปดาห์นั่นเอง แพทย์จะออกใบนัดและให้ลงทะเบียนในแอปพลิเคชันไลน์บัญชีทางการหมอพร้อมนะฮะ เพื่อให้ประชาชนสังเกตอาการหรือผลข้างเคียงหลังจากการได้รับวัคซีน นอกจากนี้เมื่อถึงเวลานัดฉีดเข็มที่ 2 หมอพร้อมจะทำการแจ้งเตือนผ่านแอปนั่นเองนะฮะ ซึ่งนายแพทย์โสภณก็กล่าวย้ำอีกว่าจากการสำรวจประชาชนในเขตเมือง ผู้ป่วยนอกในโรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์ ใช้แอปไลน์90%ประชาชนในต่างจังหวัดประมาณ40%ดังนั้นจึงต้องขอความร่วมมือจากอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.นั่นเอง ในการเข้าไปติดตามผลหลังฉีด รวมถึงเตือนนัดหมายฉีดเข็มที่ 2 ด้วยนั่นเองฮะ การฉีดวัคซีนของ ซิโนแวคนะฮะซิโนแวคในเข็มที่ 2 ห่างจากเข็มที่ 1 เพียง 3 สัปดาห์ ดังนั้นจึงไม่ค่อยกังวลเรื่องว่าประชาชนจะลืมนัดฉีดเข็มที่ 2 อย่างไรก็ตามจะต้องกำชับเรื่องใบนัดหมายกับประชาชนให้ครบถ้วนนั่นเองนะนั่นก็เป็นขั้นตอนของการฉีดวัคซีนนะฮะโควิด-19 สำหรับประชาชนโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะฮะน่าจะเซตที่ 2 อาจจะมาถึงเดือนมีนาคมนี้นะฮะที่ประชาชนจะได้ฉีดนั่นเองนะฮะขอให้โรคโควิดนี้หายไปจากโลกนี้โดยเร็วไวนะฮะโดยเฉพาะประเทศไทยกับประชาชนคนไทยนั่นเองฮะถึงท้ายนี้สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่มากดติดตามกดไลค์กดเม้มกดแชร์แล้วก็ให้คำแนะนำอะไรต่างๆเลยนะฮะขอบคุณครับ สวัสดีทุกท่านครับ